สาธุสุขธรรมะสวัสดีทุกท่านวันนี้ก็ ช่วงเช้าเราก็ไป เที่ยวชมปราสาทนครวัดนครธม ก็เสร็จแล้วก็มาฉันภัตตาหารเพลที่ ภัตตาคารหรือร้านอาหาร แถวแถวปราสาทสีชมพูเนาะ ของ เสียมเรียบทุกท่านก็บรรยากาศ เดี๋ยวนี้ก็จะเก็บบรรยากาศสักเล็กน้อยที่บ้านเมืองเขา ในการทำการค้าการขายความเป็นอยู่ วิถีชีวิตของชาวกัมพูชา จังหวัดเสียมเรียบว่าเป็นเช่นไรนะก็ดูแล้วท่านทั้งหลายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง YouTube วัดสารนะครับก็จะเป็นการ อนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งนะทุกท่านทุกคน เฟอร์นิเจอร์ไม้ที่ร้านค้าที่ อยู่ใน กระทรวงของ ซึ่งก็มีเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้แท้ไม้เนื้อดี เป็นโต๊ะเป็นเตียง เป็นเฟอร์นิเจอร์หลายอย่าง ที่ดีมีราคา นะทุกท่าน ล้วนแต่เป็นไม้เนื้อดีจากประเทศกัมพูชา ก็แต่ว่าเอา ซื้อไปกลับสู่ประเทศไทยไม่ได้เราต้องเสียค่าภาษี แต่ก็เรื่องขนย้ายอีก ก็ลำบากนี่ สองพันแปดร้อยห้าสิบบาท
โต๊ะเครื่องแป้ง
รอเครื่องแป้ง อันนี้บาทใหญ่บาทใหญ่ โอ้โห สวยเครื่องประดับเฟอร์นิเจอร์โอ้ สวยๆงามๆ เยอะแยะเลย มันมีไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรบ้างเนาะ แต่รู้จักก็คือเก้าอี้ พักนอน ก็ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมพระคุณเจ้าฉันเพลเสร็จ ก็เดินดูเดินชม เดินชมเดินดู เฟอร์นิเจอร์ที่ประเทศ กัมพูชา น่าจะประดับในบ้านมหาเศรษฐีหรือในราชวังเนาะ สิ่งของเครื่องประดับ คนจนบ้านเราก็ เพียงเก้าอี้ธรรมดาทั่วไป เก้าอี้ไม้ ทุกท่าน
พี่ก็ เหมาะเลย
สามพันเก้าร้อยห้าสิบ
สามพันเก้าร้อย
คิดเงินจักบาท คูณก่อน
เจ้านี่
คูณก่อน
คูณก่อนสามสิบเจ็ดบาทก็เลย
เสียฟอร์มเลย ตอนนี้ก็จะเป็นร้านค้าขาย มะพร้าวอาหารการกินปัจจัยสี่ ในการดำรงชีวิต แล้วก็มีการขายขายฐานด้วย ขยุงขยุง นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ที่พักฉันภัตตาหารเพล ระหว่างเดินทางไปชม ปราสาทหลายๆปราสาทนะ ก็จะมีร้านค้าร้านขาย ที่ปราสาทบันทายศรีเนาะอำเภอบันทายศรี นะก็ ออกมานอกชานเมืองก็ ประมาณ สามสิบนาทีนะ แล้วก็ฉันเพลเสร็จก็จะไปดูไปชม ปราสาทบันทายศรี นะทุกท่าน พระคุณเจ้าก็กำลังชม กังหันน้ำ กังหันน้ำ สวยงามสวยงาม ดอลลาร์ โอ้ไม้อย่างดี ร้านค้าร้านขาย <laughs> ซื้อได้เฉพาะมะพร้าวดูดน้ำเสร็จก็ทิ้ง <laughs> ไม่ก็ โอ้ บรรยากาศ
รถจอดต้องคุณ นั่งรถกับนั่งเหนียอะไรดีกว่า นั่งรถเย็นกว่ามีแอร์
<laughs> โอ้ <laughs> บางกะซีร <laughs> ร้านค้าร้านขาย เป็นทาง ที่ไปปราสาทนะ ปราสาทบรรทายศรี ในช่วงตอนบ่ายจะไปปราสาทบรรทายศรี ปราสาท บายสไร โบโบ ติดเยอะติดเยอะอยู่ตรงมันนะแล้ว เยไทย
จะไปไหน
ไปไหนไปไหนไปด้วย
ไปไหนเขาไรลดได้ไหม
อืม บรรยากาศเนาะหลังจากที่ทานข้าวฉันข้าวเสร็จ ในช่วงเพลนะ บ่ายก็จะไปชมปราสาทบันทายศรี อำเภอบันทายศรี จังหวัดเสียมเรียบนะทุกท่าน เลยไม่ได้ถ่ายรูปนักเรียนเลย ถ่ายไม่ทันนะ พระพุทธเจ้าก็กำลังอุดหนุนสินค้า ราคาที่
เจ้าอธิการสาครชากโร
<laughs> ไปแล้วไปแล้วขึ้นรถแล้ว พระพุทธเจ้าก็จะไปทัศนศึกษาชมปราสาทบันทายศรี อีกครั้ง นะตอนนี้ ก็จะไปหลายที่ ในโครงการทัศนศึกษาของคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษ
ไม่ได้หรอก
นะ
ตามได้